ในบ้านเมืองของหนูไกรนรามีแต่จอมยักษ์รา จะมาฆ่าบิดรแล้วก็ตัดขาหลวงตาเอ้ย ว่าตามใจ มาก็รอ และปริจารปากราบพระคุณเจ้าโปรดสงสารกับลูกสาว ที่หนูข้ามาซาลา ในบ้านเมืองของหนูไกรนรามีแต่จอมยักษ์รา จะมาฆ่าบิดรแล้วก็ตัดขาหลวงตาเอ้ย ว่าตามใจ มาก็รอ
ผมนี่เขาเรียกพระเกศา
อ๋อ ผมนี่พระเกศา เรียกว่าใช่ตุลาได้มั้งครับที่มาพระเกศาวันนี้ครับ
อ้าว โถ่เอ้ย เกศาไหนอะ
ผมนี่ครับ
มันไม่ใช่ผมมึง
อ๋อ เนี่ยผมเคยลาไปแล้ว
ผมกูแต่มึง คำว่าเกศาคือเส้นผม ไม่ใช่ว่าผมครับ
อ๋อ เส้นผมนี่พระเกศา
ใช่
แต่ตาขนก็เรียกอะไรครับ
ขนนี่ก็เรียกพระโลมา
ไอ้ยะ กันนี้ กันนี้
เออ ขนนี่เนี่ยเขาเรียกโลมา
อ๋อ ขนนี่โลมา อันจะขนโบงกับปลาวาฬเลยครับ
ต้นปลาวาฬได้เกยตื้นนั่นนะ อันไหนร้อยไอ้หนุ่ยตีล้ออยู่
ปะการังโบง
รัดดวงเรียกปะการังโบง
อ๋อ อย่าดูถูกของควร สำรวจโลกรายการโทรทัศน์มาถ่ายสารคดีแล้วอัน
นี่
เออ ตามมีนวดเลย ถ่ายไปออกไล่ช่องต่างประเทศนู่น
สำรวจโลก ภายในเกาะอาวาน ก็ได้มีปะการังโบงเป็นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว ภายในมหาสมุทรแอตแลนติก ไม่ลึกจนเกินไปในมหาสมุทรแอตแลนติกแห่งนี้ประมาณ 1 ข้อนิ้ว ท่านจะเห็นเจดีย์ปะการังโบงแตกต่างกันไป บางเจ้าบางแบบ มันก็คล้ายๆกับเดือยไก่ สิ่งที่ล้อมรอบขอบปะการังโบงนี่คือวัชพืช ท่านจะเห็นเมล็ดลูกเขือและเมล็ดดีปลี อยู่ล้อมรอบปะการังโบง นักท่องเที่ยวมักจะนิยมมาดำน้ำดูปะการังโบงกันที่นี่ ภายในเกาะอาวานแห่งมหาสมุทรแอตแลนติก และในรอบๆปะการังจะมีสัตว์น้ำพิเศษอยู่หนึ่งชนิด นักท่องเที่ยวเห็นยาวๆ คิดว่าเป็นปลาไหลทะเล แต่แล้วไม่ใช่
ไอ้ไหร
พยาธิสันโตด
กูจัด แต่สักโกรก เดี๋ยวตำได้เปลวแหละ ตกลงแกพูดเรื่องอะไรกันน่ะ
ก็โทษกับปลายอดครับ
ตาเขาเรียกอะไรนะ
พระเนตรครับ
หูอะ
ไม่ทราบครับ
หูนี่ภาษาราชาศัพท์เขาเรียกพระกรรณ
อ๋อ หูนี่พระกรรณ เห็นของพ่อเฒ่าเราเวอพระหนวกนู่น
ไอ้ไหรอะ
หู จะได้ยินไรพ่อเฒ่ากู กูไปเยี่ยมเมื่อเช้าว่ากินข้าวแล้วพ่อเฒ่า
ไปส่งเด็กโรงเรียนโรมลบป่าดอยหลงกูกัน
ซอยอยู่นักแหละ
80 เหลือแล้วพ่อเฒ่ากู แต่ว่ายังเอาแข็งกัน
โอ้ มึงรู้พรือ
ไม่รู้พรือ กูไปยอบแลทุกคืน
นึกอีไต บาปเนอะ ยอบแลคนแก่เอากัน
ไม่บาปไรแต่นุกนี่เด็กคนแก่เอากัน มึงว่าเหมือนแมคโครไม่แรงกว่านั้น ว่างอีได้ช่วงสักวัก ว่างอีได้ตักสักโพง ไปเยอะวงไหนดูนี่
วี ตัง โอ้
ดังตัง พอเสร็จทีแรกพ่อเฒ่าลงมานอนรอบเนี่ย
โอ้